สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมีรักแฟนเพลงน้องเอครับน้องเอมาแล้วครับผม ตอนนี้น้องเออยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการตะการตานะครับผมมื้อนี้นะครับเป็นมื้อพิเศษนะครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่สาวสุดที่รักของน้องมากๆเลยนะครับ พี่แก้วดอกบานไม่รู้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่สาวที่มอบสิ่งดีๆให้กับน้องชายคนนี้ตลอดนะน้องสาวคนนี้ตลอดนะครับ นี่ พี่น้องพูดนะ มามามากินน้ำกันครับเดี๋ยวเอกขอเรือนก่อนนะครับ เพราะว่าอาหารเยอะมาก แซลมอนดองน้ำปลาแล้วก็กุ้งดองน้ำปลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวแซลมอนมานะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณมื้อพิเศษนะครับ ขอบคุณพี่สาวใจดีของน้องเอนะครับ ขอบคุณพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยมากๆนะครับ ให้น้องมาจัดปลาแซลมอนยั่วๆจ้ะ อืม แซ่บ มาที่น้องมากินของก่อนครับ น้องเอบ่ได้อัดวอล์กมาดุนแล้วนะครับ เอาข้าวใส่ น้องเอบ่ได้อัดบอกดุนแล้วครับ มาเรื่อยมากินน้ำกันครับ พี่ๆเพื่อนๆแม่ๆน้าๆทุกคนครับ อืม คุณเลย กินสิ เอิ้นนั่น เอิ้นพี่เอิ้นน้องทุกคนครับ อืม อร่อย อร่อยมากๆ หยิบเลยครับตามสบายเลย อืม อืม ไม่อยู่เลยบอ ต้องซ่อนกลางเลยบอ อร่อย อันนี้หอยปีกนก เอาละครับ หนวดหมึกทอดพี่น้อง แซ่บมาเด้อครับมาเด้อน้องเอบริอัดบอกมาสิดุนหลายแล้วครับดุนแล้วครับเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเชีย วันนี้พี่สาวก็เลยบอกว่ามากินปลาแซลมอน ยั่วๆ อืม
เบคอนทำเห็ด น้องปลาแซลมอนทอด
อืม
นี่วากิวย่างนะ
ครับอืม มาครับพี่น้องมันอาจจะคุกคักนิดนึงเพราะมาสองคน อืมนั่งนี้ครับ นี่วากิว ท้องปลาแซลมอน แซ่บ ที่หอดเอื่อยเด้อ มาครับพี่สาวทุกคนนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ เมืองนอกยังได้กินสดๆเนาะ เป็นแต่อิจฉาคนอยู่เมืองนอก กินสดๆอยู่หม่องมันเลยเนาะ
เกี๊ยวซ่า
เรื่องของเกี๊ยวซ่าเหรอ
แซลมอนย่าง
โต๊ะ บี เจ็ด ใช่ไหมครับ
เป็นบิลนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ อืม บีบบักนาวใส่ แซ่บๆท้องปลาแซลมอนพี่น้อง อืม อัน อันแบบนี้ต้องใช้ช้อนกลางป่ะพี่น้อง กินแบบนี้ต้องใช้ช้อนกลางบ่ ต้องถามผู้มีมารยาทเด้ อย่ามากินแบบมุ้งไม่เม่ไปไหนเด้พี่น้อง อืม จุกจุก ทาโกะทาโกะ อืม ครับ อร่อยมาก เดี๋ยวน้องเอ ขอตัวกินกันเลยครับน่าแบบจวดๆมันมันแบบ ฟาส นะครับเดี๋ยวขอกินกันนะครับว่า ในร้านอาหารเนาะน้องเอกก็อยากทายให้เห็นหลายคนสินะครับแบบคนย่างไปย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวพอกัน ไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ